ถ้าคุณอยากมีผลลัพธ์ในชีวิต คุณต้องมี mindset ที่ถูกต้องก่อน เพราะการที่เรามี mindset ที่ถูกต้อง คุณจะสามารถคิดและหาวิธีสร้างผลลัพธ์ให้กับตัวเองได้ เช่นวันนี้คุณเป็นคนที่นิสัยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ ทำอะไรครึ่งๆกลางๆ เพราะการกระทำเช่นนี้อาจจะส่งผลลัพธ์ทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต และถ้าวันนี้คุณอยากจะประสบความสำเร็จ หรือมีผลลัพธ์ที่ดีขึ้นในชีวิต คุณต้องเปลี่ยนแปลงวิธีคิดของคุณก่อน คุณต้องมีมุมมองการคิดหลายๆด้าน เช่น การที่คุณจะเปลี่ยนแปลงนิสัย คุณต้องเริ่มเรียนรู้นิสัยของคุณก่อน และระหว่างทางที่คุณกำลังสร้างนิสัยของคุณใหม่ คุณจะต้องพบเจอกับอุปสรรคอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างหรือเพื่อนร่วมงานของคุณ อาจจะไม่ชอบคุณก็ได้ และถ้าวันนี้คุณมีวิธีคิดในแบบด้านเดียว นั่นก็ส่งผลทำให้คุณอาจจะล้มเลิก หรือกลับไปสู่นิสัยรูปแบบเดิมๆของคุณก็ได้ แต่ถ้าวันนี้คุณมีวิธีคิดในหลากหลายรูปแบบ หรือคุณมีมุมมองที่เป็นภาพกว้างมากขึ้น คุณจะไม่สนใจเลยครับ ว่าระหว่างทางนั้นคุณจะเจออะไรบ้าง คุณจะคิดแค่ว่าทุกอย่างคือการเรียนรู้ ทุกอย่างสามารถพัฒนาได้ ถึงแม้ว่าโลกภายนอกจะสร้างแรงกดดัน สร้างผลกระทบเชิงลบกับคุณขนาดไหน ก็ไม่สามารถทำอะไรคุณได้ครับ เพราะคุณจะมีวิธีคิดแค่ว่าทุกอย่างคือการเรียนรู้ ทุกอย่างสามารถพัฒนาได้ เช่นตัวผมเองเมื่อก่อนผมเป็นคนชอบปาร์ตี้หนักมาก และนั่นก็ส่งผลทำให้สุขภาพของผมนั้นย่ำแย่ เกิดแผลในกระเพาะอาหาร และถ้าวันนั้นผมไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง สุขภาพของผมป่านนี้น่าจะย่ำแย่มากกว่าเดิมด้วยซ้ำ แต่โชคดีที่วันนั้นผมเลือกตัดสินใจว่า ผมจะกลับมารักตัวเอง ผมจะกลับมาดูแลสุขภาพ ผมจะเลิกดื่ม เลิกเที่ยว เลิกทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไม่ดีต่อสุขภาพของผมเอง และผมหันมาใส่ใจกับเรื่องการกิน การออกกำลังกาย การพักผ่อน การพัฒนาตัวเอง การเปลี่ยนนิสัย แต่ระหว่างทางมันไม่ง่ายเลยครับ เพราะเพื่อนกลุ่มเดิมของผมที่ชอบกินชอบเที่ยวด้วยกัน เขามักจะชอบมีคำถามกับผมว่า เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปนะ ไม่เห็นมากินมาเที่ยวด้วยกันเหมือนเมื่อก่อน เดี๋ยวนี้หยิ่งเหรอ เดี๋ยวนี้แยกตัวเหรอ มันจะมีคำถามแบบนี้มามากมาย เห็นหรือเปล่าครับ ถ้าคุณอยากมีวิธีคิดแบบใหม่ มีผลลัพธ์แบบใหม่ คุณจะต้องทิ้งผลลัพธ์แบบเดิม กลุ่มเพื่อนคบเดิมๆ หรือสภาพแวดล้อมแบบเดิมๆที่คุณเคยอยู่เคยเป็น และการกระทำแบบเดิมๆ คุณสามารถสร้างนิสัยใหม่ได้จากการคิด การลงมือทำ ความเชื่อ สภาพแวดล้อม และถ้าวันนี้คุณตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่า คุณอยากจะมีผลลัพธ์แบบใหม่ คุณต้องสร้างนิสัยใหม่ ต้องมีวิธีคิดที่หลากหลายรูปแบบ มีวิธีคิดในมุมมองภาพกว้างให้มากยิ่งขึ้น คุณอย่าลืมนะครับ ระหว่างทางที่คุณกำลังเปลี่ยนแปลงนิสัยของคุณ ทุกอย่างมันคือการเรียนรู้ครับ ทั้งด้านดีและด้านไม่ดี คุณจงมองหาประสบการณ์ในเรื่องเรื่องนั้น เพื่อมาเป็นบทเรียนและพัฒนาตัวเองต่อไป คุณอย่าลืมนะครับ ถ้าคุณอยากมีผลลัพธ์ใหม่ คุณอย่าคิดเพียงแค่ด้านเดียว เพราะคนที่เขาประสบความสำเร็จหรือเขามีผลลัพธ์ เขาคิดในหลายๆด้าน ใครที่คิดว่าตัวเองทำได้พิมพ์ทำได้มาหน่อยนะครับ และผมขอฝากกดติดตาม กดแชร์เพื่อให้กำลังใจผมด้วย องศาทางความคิด สวัสดีครับ